การปรับคณะรัฐมนตรีนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็เข้าใจได้ว่าหลัง เมษาเนี่ยนะครับคือปลายปลายเดือนนะครับ หรืออาจจะต้นพฤษภานะก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี แต่ว่าในการปรับครั้งนี้ก็ยังไม่ใช่เป็นการฉีกพรรคภูมิใจไทยออกจากพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลา นะในทางการเมืองเนี่ย แม้ว่าจะมีความขัดแย้งกันระหว่าง พรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทย นะครับก่อนปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยทั้งสอง พรรคเนี่ยเกิดความขัดแย้งกันโดยเฉพาะเรื่องของพรบ คาสิโนนะครับแต่ว่า นั่นยังไม่ใช่เป็นปัจจัยที่จะทำให้เพื่อไทยรีบถีบภูมิใจไทย ถามว่าทำไมถึงไม่กล้า ในการถีบภูมิใจไทยในตอนนี้ นะครับก็เพราะว่าถ้าฉีกภูมิใจไทยไปตอนนี้ จะทำให้เสียงของรัฐบาลเนี่ยปริ่มน้ำทันที ระยะเวลาของรัฐบาลนี้จะเหลืออยู่ประมาณเกือบ2 ปี ฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่ใช่เป็นเหตุที่จะทำให้ฉีกภูมิใจไทยออกไปตอนนี้นะครับ ถามว่าแล้วถ้าไม่ถีบภูมิใจไทย แล้วจะปรับกระทรวงอะไรของพรรคภูมิใจไทย คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับในพรรคเพื่อไทยหรือก็ดีในแกนนำในพรรคเพื่อไทยก็ดีการที่ให้กระทรวงมหาดไทยไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย นั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น เกมที่เสียเปรียบ ใน การเตรียมการไว้สำหรับการเลือกตั้งในครั้งถัดไปแต่ว่าเพื่อไทย ตอนนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องให้ภูมิใจไทยไปก่อนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับแต่มาถึงวันนี้เนี่ย ก็ยังไม่มีความพร้อมในการที่จะถีบภูมิใจไทยออกไปเพราะว่าเนื่องจากว่าเสียงรัฐบาลเอง อาจจะปริ่มน้ำอย่างที่ว่านะครับแต่ว่า ถามว่าในอนาคต มีสิทธิ์ที่จะปรับ เอาพรรคภูมิใจไทยออกไหมก็มีสิทธิ์ครับแต่ว่า เรื่องนี้มันต้องดู บริบทในตอนนั้นด้วยว่าสถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเวลานี้จะดูกันแล้วเนี่ยเพื่อไทยกับภูมิใจไทย ยังไงเนี่ยนะครับก่อนการเลือกตั้งเนี่ย ก็น่าจะ ได้แยกวงกันนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการแข่งขันเนี่ยในการเลือกตั้งครั้งหน้าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยก็จะต้องปะทะกันในพื้นที่ ภาคอีสานอยู่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อ ภูมิใจไทยเองมีสวอยู่ในมือเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยอำนาจก็ไปอยู่ตรงนั้น ก็เลยทำให้เพื่อไทยเองก็ต้องคิด หาลู่ทางในการที่จะยึดกระทรวงมหาดไทยคืนมาแต่ถามว่าในการปรับรอบแรกที่จะถึงเนี่ยนะครับรอบที่จะถึงนี้จะยึดมาเลยไหมยังไงไหมเนี่ยมันคงยากนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มีพันธมิตรจากพรรคอื่นเข้ามาร่วมที่มีข่าวว่าจะมีการ ดึงพรรคลุงป้อมมานะครับอันนั้นนะครับมันมีคนในพรรคลุงป้อมเนี่ยนะครับเวลานี้เนี่ยก็อยากเข้าอยากอยู่ในอำนาจรัฐเพราะเวลาออกไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแน่นอนว่ามันทำให้ คนที่เคยอยู่รัฐบาลเนี่ยพอออกไปเป็นฝ่ายค้านก็รู้สึกว่าตัวเองเสียโอกาสเสียอำนาจรัฐเสียทุกอย่างก็เลยอยากจะกลับเข้ามาเป็นผู้รัฐบาลก็เลยมีข่าวปล่อยออกมาตอนนี้ว่า พรรคลุงป้อมเองเนี่ยนะครับ จะกลับเข้าร่วมรัฐบาลโดยเพื่อไทยเองจะถีบ คุณ เนวินออกไปนะครับพรรคภูมิใจไทยออกไป คือผมถ้าดูตามสเต็ปอย่างนี้นะครับมันน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าความขัดแย้งถ้าเราดูไว้ดีนะครับว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทย เพื่อไทย กับพลังประชารัฐ ผมว่าเนี่ย ความขัดแย้งระหว่างพลังประชารัฐลุงป้อมกับคุณทักษิณเนี่ยนะครับและพรรคเพื่อไทยเนี่ย หนักหน่วงยิ่งกว่าพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแค่เป็นพรรคที่ อยู่กันด้วยผลประโยชน์ทางการเมืองและผลประโยชน์ในกระทรวงต่างๆนะครับเกมทางการเมืองเท่านั้นเองยังไม่ได้เกิดการหักล้างกันหรือไม่มีการเกิดการ ใช้วิธีการที่รุนแรงตอบโต้กันในทางการเมืองผิดกับพรรคลุงป้อมนะครับก่อนหน้านี้โอ้ยใส่กันทั้งเรื่องของการใช้อำนาจขององค์กรอิสระการมีเครื่องมือทางการเมืองในการที่จะไล่บทบี้กันในทางการเมืองนะครับแต่ว่าเอาละ ถ้าถามว่าการปรับรอบนี้จะปรับยังไงนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของ กระทรวงต่างๆที่มีการพูดกันอยู่ก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่น เอาว่าอย่างมีข่าวว่าจะปรับ คุณท็อปวราวุธ ออกไปอยู่เป็นกระทรวงการต่างประเทศนะครับแทนคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์นะครับอันนี้เป็นตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับรอบแรกเลยที่มาเพราะว่า คุณมาริศเองเนี่ยนะครับก็เติบโตมาจากราชการฉะนั้นเนี่ยเวลาชี้แจงหรือในการทำเชิงรุกทางการเมืองเนี่ย ในการอธิบายต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับและก็ทำให้ดูเหมือนว่าภาพลักษณ์ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันจะเบาไปหน่อยทีนี้ คุณท็อปวราวุธเนี่ยนะครับก็ไม่อยากจากกระทรวงพัฒนาสังคมไปเพราะว่านั่นเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของพรรคเขาเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยมันถึง มีข้อเสนอให้คุณท็อปวราวุธตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าคุณท็อปวราวุธเองเนี่ย มีความเก่งกาจในเรื่องของการพูดจาภาษาอังกฤษนะครับเป็นการสื่อสารเก่งอะไรต่างๆก็ถูกทาบทามมาตั้งแต่การตั้งรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งแล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ย ก็คุณท็อปวราวุธไม่ยินยอมไม่อยากมา เพราะว่าเกรงว่าถ้ามาอยู่กระทรวงการต่างประเทศแล้วมันอาจจะทำให้คนดูแลพรรค ชาติไทย ไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ ตรงนี้ ยัง อยู่ที่คุณท็อปวราวุฒิที่จะอยู่ในกระทรวงพัฒนาสังคมและคุณมาริศก็ยังอยู่ในกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่าการเป็นลูกหม้อคุณใกล้ชิดคุณทักษิณ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทักษิณจะ control ได้มากกว่าฉะนั้นอันนี้คือเห็นภาพของกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกแล้วครับเวลามันมีเกมทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ประเทศเราเนี่ย ไม่มีคนไป ตอบโต้หรือมีการไปชี้แจงต่อสาธารณชนมากยิ่งขึ้นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ อันนี้กระทรวงการต่างประเทศในขณะที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็คุณพิชัยนะครับนริพพันธ์ก็ อย่างที่เรารับรู้กันก็คือว่าสมาชิก นะครับสสของพรรคนะครับ ไม่ค่อยจะโอเคด้วยเพราะว่าหนึ่ง อาจจะเรื่องของการเข้าพบปะอะไรต่างๆการพูดคุยทำความเข้าใจกัน กับคุณพิชัยค่อนข้างจะห่างนะครับก็เลยทำให้สสเนี่ยไม่ค่อยพอใจและเคลื่อนไหวอยากจะเปลี่ยนนะครับก็ อันนี้ก็เป็นประเด็นจุดหนึ่งที่อ่อนไหวในเรื่องของตำแหน่งทางการเมืองนอกจากนี้นะครับในกระทรวงต่างๆที่ยังเป็นจุดอ่อนอยู่แล้วก็รัฐมนตรีบางคนนะครับที่อยู่นานแล้วนะครับตั้งแต่คุณเศรษฐามาเนี่ยก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงกันก็คือประเด็นหนึ่งถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ประกาศว่า จะได้มีตัวสส เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 24 เป็น 34 ในการโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊งนะครับในการอภิปรายในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าคุณธรรมนัสเองจะกลับเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกลุ่มของเขาก็จะได้เพิ่มขึ้นอะไรตรงนี้นะครับอันนี้ก็ยากอีกเหมือนกันเพราะว่าถ้าดูตามนี้แล้วเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสคงกลับไปได้ยากเพราะว่ายิ่งอยู่ในกระช่วงขาลงของรัฐบาลกันแล้วกันนะครับกระแสต่างๆเนี่ยยังทำให้รัฐบาลไม่สามารถที่จะโง่ขึ้นนะครับถ้าคุณธรรมนัสไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าประเด็นการยื่นตีความก็ดีเรื่องจริยธรรมก็ดีก็อาจจะเป็นปัญหาให้กับรัฐบาลได้อีกโดยเฉพาะตัวคุณอุ๊งอิ๊งนะครับขณะเดียวกันเนี่ยในพรรคเองก็มองว่า ไอ้34คนของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับ ไอ้10คนที่เพิ่มมาเนี่ยมันแค่ยกมืออย่างเดียวมันไม่ได้เกี่ยวกับเสียงที่มาอย่างแน่นอนนะครับ มันก็ไม่ใช่อยู่ในพรรคเดียวกันฉะนั้นการจะมาการันตีว่าเป็น34เสียงเนี่ยมันก็ ดูเหมือนว่าเป็นการเคลมไปมากกว่ามันก็คือ เป็นการยกมือให้เป็นคราวๆไปอย่ามานับรวมไม่ได้เก้าอี้ฉะนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าของร้อยเอกธรรมนัสเองอาจจะมีการสับเปลี่ยนได้ว่าระหว่างคุณอิทธินะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรที่มา แทนลูกชายก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็อาจจะเพลออกไปแล้วเอาตัวลูกชายก็กลับเข้ามาอย่างนี้อาจจะมีการสับเปลี่ยนในกระทรวงเกษตรอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็มีกระแสว่าจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของ รัฐมนตรี กระทรวงศึกษาธิการนะครับที่หลายคนมองว่าอาจจะมีผลงาน ไม่ค่อยจะ ดีนักนะครับก็อาจจะ เปลี่ยนกระทรวงกันกับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับก็อันนี้ก็ยังอยู่ในเพียงเป็นกระแสอยู่นะครับแต่ส่วนมหาดไทยเนี่ยยังไงเนี่ยผมว่า ถึงนาทีนี้ก็ยังเพื่อไทยก็ยังไม่กล้าที่จะ หักหาน้ำใจภูมิใจไทยนะครับแม้ว่าใจจริงอยากจะได้นะครับอยากจะ เอาไป บริหารจัดการเองเพื่อเตรียมพร้อมไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ถามว่าถ้าจะเอากระทรวงมหาดไทยไปแลกกับกระทรวงคมนาคมเองผมว่ายากเพราะเพื่อไทยก็มองเห็นทุกคนก็มองเห็นว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยยังไงเพื่อไทยก็ไม่ปล่อย แต่ว่ามีข่าวว่าจะเอากระทรวงสาธารณสุขไปนะครับไปแลกกัน ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยคุณอนุทินเคยอยู่มาแล้วภูมิใจไทยเคยอยู่มาแล้วนะครับก็ถ้าไปแลกกับกระทรวงมหาดไทย เขาก็คงจะไม่เอาด้วย แต่ถึงขั้นนี้เนี่ยนะครับ ถ้า กระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ยังไม่น่าจะหักเร็วๆนี้นะครับ เพราะถ้าหักอย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเสียงรัฐบาลไม่พอนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะยุบไป ปรับครม.แล้วยุบสภาเนี่ยนะครับ มันก็ ถือว่าเพื่อไทยเองก็ยังไม่พร้อมสำหรับการยุบสภาด้วยนะครับด้วยเหตุผลต่างๆก็คือ ตอนนี้นโยบายต่างๆเนี่ย กำลังเดินไปแต่ว่ายังไม่ได้รับความนิยมยังไม่ได้รับความ อะไรที่จะสร้างกระแสให้ดีขึ้นมาได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้ายุบสภาตอนนี้ก็แน่นอนว่าเพื่อไทยก็คงจะเสียเปรียบนั้นเกมการยุบสภาก็เลยยังไม่มีเหมือนกันนะครับ คือถามว่าแล้วมันจะถึงเมื่อไหร่ในการที่จะ เอากระทรวงมหาดไทยคืนมาอะไรมาคือไทม์ไลน์ก็ตั้งไว้นะครับว่า สถานการณ์ทางการเมืองดูกันไปก่อน ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสสของพรรค ประชาชนนะครับ หรือพรรคก้าวไกลเดิมที่ อยู่ระหว่างการตัดสินว่า จะผิด 112 ไหมนะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยได้ตัดสินมาแล้วและก็ยื่นให้ปปช.ไปดำเนินการอยู่ซึ่งขณะนี้ปปช.อยู่ระหว่างการไต่สวนก็ไทม์ไลน์ก็คงจะ เสร็จสิ้นหรือชี้มูลกันได้ก็ประมาณสักเดือน พฤษภา นะครับหรือไม่ก็มิถุนาอย่างช้าคดีจะเสร็จสิ้นอันนี้มีสสจากพรรคประชาชนถ้าผิดนะครับตามมาตรา112เนี่ยนะครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งก็มีประมาณ25คนนะครับ ถึงตรงนี้แหละครับถ้าพรรคประชาชนเองสสหายไปอีก25มันก็จะยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยกุมความได้เปรียบ ในการที่จะ เขี่ยพรรคภูมิใจไทยออกมาถึงตอนนั้นนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่า มันยังมีเวลาที่เพื่อไทยจะรอได้ในการที่จะไปหักกับพรรคภูมิใจไทยนะครับถามว่า ทำไมถึงรอได้เพราะว่า ถ้าปรับตอนนี้ไปก่อนก็แน่นอนแหละครับว่าต้องสร้างความเชื่อมั่นไปก่อนเพราะว่าตามไทม์ไลน์เนี่ย หลังจากการอภิปรายแล้วแล้วก็อยู่รัฐบาลอยู่มา 6-7 เดือนอย่างเงี้ยครับหรือเกือบปีอย่างเงี้ยเพื่อไทยมันก็ปรับแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะสลับปรับเปลี่ยนตามโควต้าหมุนเวียนกันไปเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ ประชาชนต่อไปนะครับว่า ชุดใหม่จะมา คือเขาเรียกว่าการปรับครม.เพื่อ สร้าง เบี่ยงเบนความสนใจคนให้โอกาสใหม่กับรัฐบาลคณะรัฐมนตรีชุดใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์หนึ่งในการที่จะ ใช้ในการ เบี่ยงเบนความสนใจเพื่อให้ภาพลบรัฐบาลเนี่ยนะครับมัน ติดลบน้อยลงหลังจากปรับแล้วเพื่อต้องการให้คนได้มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นกลยุทธ์ ของการปรับครม.จริงๆแล้วที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยการปรับครม.เนี่ยบางส่วนยิ่งปรับยิ่งสั้นเพราะอะไรเพราะมันเกิดความขัดแย้งกันพอปรับทีหนึ่งก็โอ้ยเกิดการแย่งชิงกันอะไรต่างๆในพรรคนั้นๆแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับการปรับครม.เนี่ยมันจะยาวขึ้นเพราะ เวลาปรับแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าแบ่งกันไปแบ่งกันไป นะครับแล้วก็สสทุกวันนี้เขามีกลยุทธ์ในการที่จะให้สสแต่ละพรรคเนี่ยอยู่กันอย่างนิ่งได้เลยสบายๆไม่เคยมีการเคลื่อนไหว พรรค คนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเขามีการดูแล เงินเดือนให้กับสสกันไปนะครับพรรคละ 250,000 มั่ง 300,000 มั่งก็ว่ากันไปนะครับนี่ทุกคนก็จะได้รับฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสังเกตว่าสสของแต่ละพรรคเนี่ยตอนนี้อยู่กันนิ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อไทยรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วดูผลว่าสสพรรคประชาชนถูกตัดสิทธิ์กี่คนนะครับ ถ้าตัดสิทธิ์หมดก็แน่นอนละ23 25 คนเนี่ยพรรคเพื่อไทย ก็จะใช้จังหวะนั้นนะครับใช้โอกาสอันนั้นซึ่งอาจจะ หลังจากนั้นไปก็ ขี่พรรคภูมิใจไทยได้แต่ถ้า พรรคประชาชนรอดไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ ถึงตอนนั้น เพื่อไทยก็อาจจะปรับได้เหมือนกันนะครับสำหรับภูมิใจไทยเพราะว่าระยะเวลาในช่วงนี้อย่างที่บอกแล้วเพื่อไทยก็จะหาโอกาส ไปก่อนประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับช่วงใกล้ๆหรือปีสุดท้ายของรัฐบาลนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การปรับครม.นะครับถ้าเราเห็นโดยรวมแล้วก็แน่นอนว่าคงมีการปรับแต่ผมยังมองว่ามันไม่ได้ สร้าง อะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคภูมิใจไทยและเพื่อไทยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจากนี้ผมว่าเพื่อไทยและภูมิใจไทยเนี่ยอาจจะระวังตัวกันมากขึ้นนะครับและก็จะอยู่กันอย่างนี้ต่อไปนะครับนี่คือสถานการณ์การเมืองณปัจจุบันแม้ว่าทุกคนจะมองว่าร้อนแรงแต่ว่าดูแล้วนะครับ ในช่วงปิดสมัยประชุมสภามันไม่มีประเด็นทางการเมืองนะครับว่าเปิดขึ้นมา ก็คงจะมีการพูดคุยกันในช่วงนี้ช่วงที่ระหว่างปิดสมัยประชุมสภาฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งเพื่อไทยและภูมิใจไทยเองก็ยังอยากจะอยู่ ในอำนาจอยากเป็นรัฐบาลกันอยู่จึงไม่น่าจะมีอะไรที่ ขัดแย้ง จนทำให้รัฐบาลต้องยุบสภากันนะครับในช่วงระยะเวลาในปีนี้นะครับ